ฮัลโหล
เฮ้ยหมูเราบิ๊กนะเว้ยเราโทรมาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีงานเลี้ยงรุ่นตอนป.6 ว่ะ
จริงดิ
จริงเฮ้ยแล้วอย่าลืมมานะเว้ย
ไม่ใช่แค่ไปงานแล้วเว้ยบิ๊ก เดี๋ยวกูจะจัดงานให้เลย
จะมาไหมแต่เย็นวะงานมีตอนค่ำ
นางฟ้าของผมจะมาถึงหรือยังเนาะ คงจะสวย น่ารักไม่เบาเชียว เออ เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่เจ้า ทุกอย่างยังเหมือนเมื่อวันวาน เธอยังสวย น่ารักเหมือนเดิม และก็ สูงเท่าเดิมเป๊ะเลย และประโยคคลาสสิกที่ออกจากปากของผมเป็นประโยคแรก หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมา 25 ปีเต็มก็คือ เบบีสบายดีไหมครับ
ใครวะเนี่ย <laughs> สบายดีค่ะ แล้วเธอสบายดีนะ
บีทำงานที่ไหนครับ
อ๋อ ทำงานที่บุญรอดค่ะ
ขอน้ำบัตรได้ไหมครับ
ฮะ อ๋อค่ะ นี่ค่ะนามบัตร
<laughs> เสร็จเรา จะเอายังไงดีวะ คิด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  เฮ้ย Facebook หน้าเพจหวานนี่หว่า <laughs> ได้การ สั่งขนมมาในงานอีเวนต์เรานี่แหละ ฮัลโหลบีอยู่ไหนอะ
อยู่หน้าสตาร์บัค
ไหนอะหมูก็อยู่หน้าสตาร์บัค
ก็ก้มลงมาดิ
ไปทานข้าวกัน
อะไรวะ
บีเป็นไงมั่งช่วงนี้สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
บีแต่งงานยัง
หืม
บีแต่งงานยัง
แต่งงานเนี่ยนะ เฮ้อ ชาตินี้ไม่เคยคิดจะแต่งงานเลย บีเป็นคนที่แอนตี้การแต่งงานมาก
กล่องโฟม ขนมบีก็มีกล่องโฟมนี่หว่า <laughs> ต้องเอาไปคืน <laughs> ฮัลโหล เบบีครับ นัดเจอกันได้ไหมครับ ผมจะเอากล่องโฟมไปคืนให้ครับ เดี๋ยว จะมีหนูไหมวะเนี่ย ตาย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 
อุ้ย เป็นไรอ่ะ
เปล่า เปล่า
ประหลาด
พี่บอกหลายทีแล้วอะว่าเวลาที่ซื้อสื่อกันอะทำไมไม่ดู
พี่บี คุณจันสุดา มีของมาส่งค่ะ
ปอพี่ประชุมอยู่ อะไร
ดอกไม้ค่ะ
จากนั้นเราก็คบกันเรื่อยมาในฐานะเพื่อนสนิท ย้ำนะครับ ว่าเพื่อนสนิท เพื่อนสนิทที่คุยกันรู้เรื่องในทุกๆเรื่อง ไปไหนไปกัน เที่ยวไหนเที่ยวกัน กินไหนกินกัน แต่ก็ยังมีคำคำหนึ่งที่ก้องอยู่ในหัวผมตลอดเวลาก็คือ
ชาตินี้ยังไงก็ไม่แต่ง ใครขอแต่งบอกเลิกทุกราย
นั่นแหละครับ เราก็เลยต้องคบกันในแบบของเรา ที่ทุกๆอย่างแทบจะไม่เหมือนกันเลย ในขณะที่คนหนึ่งขี้ร้อนขนาดหนัก อีกคนเจอแอร์เขาหน่อยตัวสั่นก็อยู่ขั้วโลก
จังฟู้ดเนี่ย อร่อยสุดๆเลย แหวะ กินอยู่ได้ ไอ้ปลาดิบเนี่ย ทำตัวอย่างกับเกิดใต้ทะเลน้ำลึก
กิ๊บเก๋มาก ฟังฮิปฮอป
Hey, what up, girl?
ชิ ฮิปฮอปตัวสั้น
ฟังอยู่ได้ เพลงโบราณเนี่ย ไม่รู้จักวิวัฒนาการดนตรีซะเลย ซะเลย
ชีวิตเรามันต้องกิจกรรม ทำเฮฮาเข้าไว้ ไอ้เรื่องชอบอยู่บ้านอ่านหนังสืออะไรเนี่ย ต้องยกให้บีเลย บ้านที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมันช่างสะอาดสบายซะจริง ไอ้พวกปล่อยให้บ้านสกปรกระวังเถอะจะโดนแมลงสาบแทะหัว แม้กระทั่งวิธีการคบของเรา ก็ยังแตกต่างกัน
เนี่ย
เพราะทุกครั้งที่ผมกระเถิบเข้าใกล้เธอ
นี่
เธอก็คอยกระเถิบหนีตลอดเวลา จนสุดท้าย
นี่ ไม่ต้องเลยออกไป
ผมก็ทำได้เพียงแค่รักษาระยะห่างของเราทั้งคู่เอาไว้
ไป ไป นี่ บอกให้ออกไปไง นี่